เฮ้ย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 เอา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 เออน่ะน่ะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอาพี่ปีเข้ามานะคะ พี่ปีขาเง่าเมียค่ะเพิ่นขามได้ เพิ่นขาเง่าคนขาเง่า พุ่น ไม่ต้องเปิดจ้าหนูข้ามได้พุ่น <laughs> ข้ามดีๆพูดอ่ะ ไม่ยังบ่ตันอันจุท้องอยู่ <laughs> พูดอ่ะ โอ้ยหน่อยๆกินยังนี่ ไปเล่มตะกร้าติ มันหมดแล้วเข่าตะกร้าเลย เข่าตะกร้าเลยลูก พี่เรียกมานี่เร็วมาหาพี่เร็ว เร็ว สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆนะคะ มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวแล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ วันนี้เรามีแม่ๆมาเยี่ยมนะคะเยอะเลย พาพี่ปีเข้ามาหนูเลยตื่นต้อนรับแม่ๆนะคะเดี๋ยวพอจะมาเปิดประตูให้ออกมาได้บ่นี้ อาบน้ำดีดเลย ถ้าอาบน้ำดีดเลย ต้องเอาแบบสลึมสลือจังสี่ละ <laughs> เดี๋ยวจะเปิดให้ออกมาข้างนอกแล้ว เตรียมตัว เฮ้ยตาเหลือกฟังเสียง เสียงใครเรียกหนูคะ มาเร็วมาเร็วเอาถือตะกร้ามาให้แม่น้ำเร็วเร็ว ถือตะกร้ามาเร็ว โอ้ยไปเล่มกินหยัง กินหยังอ่ะ ยำอิหยังจะจะอยู่ <laughs> เห็นผลไม้เนาะบ่อยากหยาเลยเนาะ กินแตงโมกินมันแก้วกินกล้วย พ่วนติดใจในอันตะกร้าแล้ว เข้าไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลย คำเบิงมันมีบ่ <laughs> ขี้แล้ว กินแล้วก็ขี้ไม่อิ่มง่ายหรอก ยืนหลับ มันหมดแล้วพี่แม่มาหาแม่แม่พี่แม่ เพิ่นแม่ แม่แม่เรียกแม่ เออเอาชื่อข้าวหอมเหรอ โอ้ข้าวหอมใบข้าวโอ้ยชื่อข้าวเหมือนกันเลย
มาเปิด
เปิดเลย
ออกมาเลย
เปิดนี่เปิดได้คันแรกค่ะคันที่สามนี่สิขามเลย ตัวป่วนจะออกแล้ว
คือมนแท้เบิดมือเลยมันนี่รับแขกอันมนออกโลก
รับแขกแบบมนๆค่ะมือนี้น้ำบ่ได้อาบ อาบน้ำบ่เร็ว
น้ำบ่ได้อาบรับแขกเลยติใบเขา
อาบน้ำเล่น
ตะกร้าว่าไงเตมาตะกร้ามาก่อน
ที่กลางกัน
อย่าฝ้าวปีน
มื้อเช้านี่ขามเองเลยบ่ทันได้แก้ไม่ออกเลยขามเลย
อาบแล้วบัดนี้อาบมาแล้วอาบมาเลย
หูอยู่
อย่าฝ้าวปีนนะ
เฮ้ตัวนี้บ่คันออกเลยออกกินไหมเออนี่ไม่ตัวนี้
เอ้ยอะไรตอนขึ้นรถ เอาแล้วเอาแล้วสิขามคือพี่ปี เลียนแบบพี่ปีเลียนแบบพี่ปีค่ะ ต้อยหนุ่ยต้อยหนุ่ย ท้องโตนะมันเขิน เอาความพยายามเอา
ก็สิถอดไม้กับบ่ทันตัวนี้
มันเลียนแบบ
เลียนแบบพี
เรียนแบบพี่ปีแต่ว่าเกาะขาโตเหียนก็พี่ปีเนาะ
ขาเหียนเนาะสู่เขาบ่ได้เขาค้นขาเหี่ยวเอา
เลียนแบบ เอื้อยผ้าเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดจังซั่นแหละ
ก็เอาขาลุกติล่ะ ขาหน้าแม่ลุกขึ้น
เออ
เออน่ะแม่
โอ้ยขาหนึ่ง
อุ้ย เออ
คนสิเปิดข้อไห้กับบ่ทัน ผู้ขาเหียน
เอาแล้วบัดนี้ตัวใครตัวมันนะคะ มาแล้ว ตัวใครตัวมันจ้าหนูจะขึ้นไปนั่งแค่ด้วย <laughs> ก็ลูกหนีหมดละ เจ้าภาพมาแขกลูกหนีเลยเอา เตียงโดดแท้งานนี่
สิขึ้นเตียง นั่งฟังพี่ไว้นี่เลยครับขาเตียงผมบ่เสมอดัง
นั่งฟังสิเลยได้ครับปะนะ
บอนฟัง
โอ้ยมันทำไม
อะลาเอ้ยลาลงฟังนั่นบ่ได้เลยลูกมันห่าง
ขามบ่ได้นะหัวจักนะดันหน้าไปเลยครับถอยถอย ถอยถอยถอย
ยังอยู่แค่นั้นบ่ทันได้เคยขึ้น
ยืนจะเตียงคุณเลยถอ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 ย ถอย ตั้งลำกลับขึ้น โอ้
แม่สิบอกว่ากองตออันฟางมันอันนี้หมดละเด้อสิบอกเด้อมันสะหมดแล้ว <laughs> เสือกหลุดหมดแล้ว
รุดจากเสียก ก็มือวันเกิดได้ปีขึ้นเตียงดีแล้วแต่ว่าเอาเพียงไปห้องมาท่าน
ขึ้นโชว์เลย ขึ้นโชว์เลย
กินไปกินมายางลงเลยดำเลย
ตีลังกาทวนเลยเนาะ
โอ้เฟี้ยงห้องไว้
ลงได้
เอา
สิขายเพิ่นลง
แมนค่ะแต่มือวันเกิดนั้นเฮาเอาห้องบ่ทัน
ไปลงไปลงไป
ลงแบบอย่างรวดเร็ว
ลงไล่
ลงไป
ป้าเจ้าภาพไล่แขกออกจากแขกแล้วพี่น้องเอ้ย
ท่าน
เตียงแล้วไปยรัดนางแม่น่ะ
เอา ลงลงลงคุณนาย ลงเลยแล้วไปคุณไปลงทางคุณ ไปไป
อ่ะลงดีๆลูกลงดีๆ
ไป
อืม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 จับได้ค่ะบ่เตะค่ะ
จับเล่นเรื่อยนอกจากว่า
อ้ายเพิ่นขาหลัง
อ้ายเพิ่นไว้โพดดอกไอ้จอยไอ้มิ่งเพิ่นนั่นขาหลัง
ไปพุ่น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 ถอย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 
อีหลาข้ามไปบ่ได้เด้ลูกเออจับมือจับมือ
ยังเต้นกันน้อง
<laughs> โอ้เราตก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 ฟังนี่บ่มีมันบ่มีอันนั้นเด้บ่มีฟาง
เพิ่นนั่งแข้งเพิ่นทั้งเสียให้ใกล้ตัว
ตอนนี้
ว่าก็ยังจ้อยจ้อยจ้อยจับดังจับจับแขนจับขาอยู่
น้อง
เอาเลย
เห็นบ่
เอาเลย
เล่นอยู่ใต้ไม่ต้องขึ้น
บ่อยู่เด้อห้ามได้ก็บ่อยู่ห้ามได้ก็บ่อยู่
<laughs>
<laughs> ขาเหยียบวิดขาเหยียบวิดกองฟาง
จะเมียน
กินบ่ล่ะกาตะลินกินบ่อ้ำกินอยู่
หมาเด็ก
เอิ้น5 เดือนจ้า
ครับ ไม่ต้องขึ้นดอกเออขึ้นมายัง โอเค
ว่าแล้วตัวป่วนออกมา
ใกล้จะได้โจกเตียงหายแล้วบัดนี้
เฮาต้องขุดขาเตียงลงอีกบ่ได้คันออกมาขึ้นดีคักยามเลยบ่นี้ได้ขึ้นเที่ยนึงแล้วยามพุ่น
แม่ไปนั่งเอฟเอลอยู่ไหน
มามามานั่งมานั่งให้แม่แม่เซลฟี่นำแน่เร็ว
กินไรแม่ประกันประกัน
ๆนั่น
ยังไปพูน
<laughs> อย่าขาหลังใส่ยายด้วย <laughs> ขึ้นขี่ยายได้แม่นบ่ค่ะ แต่ว่าอย่าขาหลัง <laughs> ขึ้นขี่ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าขาหลัง
ยายจะขาหลังหัก
<laughs> อิ่มเหรอวะ
การยิง
มัน
มัดผม มันหลุดมือมันก็ หมอโตมาหมอโตมาเหลือนั่นเอาแต่มือเข้าไป ยัดกันเลย
อืม
กายเตียง
อืมอืม
จับจับเอ้ย ปล่อยเลยเนาะปล่อย
ถ้าอยู่ข้างนอกในบ่ดื้อดอกค่ะ ข้างในอยู่ในคอกแล้วสิดัน
ไปหุ่นไล่อยากเลย
อืมอืมผู้ใดเห็นผู้ใดก็คั่นผู้ใดเห็นผู้ใดก็คั่นเอ้า <laughs> ขาคือขาตัวสนุกว่าสั่นโอ้ยจะได้ก็หูแถบู
อยู่ริมบ่ได้เด้อ
จุบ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 เลยอ่ะจุบเลยลูกจุบเลย
นี่หยัง ตรงนี้นะกินหมาก็หมา
กว่าเอ้ยกว่าเคยได้กินน้ำคู่โซ่คู่โซ่มามักเอาขนมมานำก็เลยได้กินแล้วก็ยำ
เต้นโชว์เต้นโชว์มั้งเอามุน
เฮ้ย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 เอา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 เออน่ะน่ะ
ย่อ
เฮ้ยมักย่องแต่นอ
ยีมันเหงากับป้านันบัดนี้
ยังว่า
ยี
อย่าถอยตะเลิดนะ
ระวังถอยหลังตก
ขาเลี้ยวหลัง
เอาเป็ดมาแล้วบัดนี้ อ่ะซื้อไปตะมิว
ไปนาก็ได้ลูกนี่มองนี่ก็ได้ห้อง
อุ้ยจ้าจ้าก่อนลูกจ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บน้ำแม่ก่อน เก็บก่อนเออเก็บเก็บเออเก็บสูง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 
เอาให้พ่อเอาให้พ่อ
ลูกกินเงิน
เออ
โอ้ยเอามาเร็ว
เอาถอยหลังมาแล้วบัดนี้ หรือถอยหลังแล้วบัดนี้ เอาถอยหลังเอาเจ๊สิขึ้นอีกได้นี่พ่อใหญ่เจมเอ้ยเตียงเด้อเตียงดัง
เฟียงไว้ก่อน
ลูกคนดื้อ ลูกคนดื้อ
เอาออกจากกันเฟียงแต่บ่มีเฟียงห้องก็ขึ้นบ่ได้ดอกงับเฟียงไว้อยู่แล้ว
ลูกคนดื้อลูกคนดื้อ
มา นั่งนั่ง
ลืมขึ้นพ่อขาเจ้าของ
ดี
ลูกคนดื้อลูก
<laughs>
ลูก
แต่ว่าอยู่พุ่นบ่ไปไหน
เออ
บ่แต่บ่มีอันเฟียงเพิ่นขึ้นบ่ได้ เพราะขายน่ะ
เอาเลยนะสวัสดีค่ะก่อน
อ่ะมานี่มา
อ่ะเก็บก่อนลูกเก็บก่อนค่ะก่อนเร็วๆ
ค่ะกันเร็ว
อย่าไปกล้ากินเฟียงเดี๋ยวเว้ย
เครียดแล้วเครียดแล้วบ่ได้ขึ้นแค่
โอ้ย
พุ่น พุ่นบ่ได้ขึ้นแค่เครียดแล้ว
เลี้ยงไปตีนิ้วแม่ไม่ตายด้วย
เครียดล่ะ
เลี้ยงไปตีนิ้วแม่ตายนะลูกนะ
ข้างหน้าพุ่นเลยค่ะ ค่ะโอ้
นั่งเลยเอามาถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปเถอะแม่ค่ะไปนั่งละแม่
ถ่ายรูปได้เลยนั่งขัง เอ้ยนั่งเลยครับเนี่ย
เฮ้ย
เออนั่งเลย
อะไรค่ะอะไรค่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่อนอ่อนอ่อนเอ้ย
อ่อนสินอน เออเขาให้เล่นทั้งใต้นี่ล่ะบ่ต้องขึ้นเตียงหรอก
ป้าเต้แม่
<laughs>
ป้าว่าไปยันไม่ลมทับ
น
<laughs>
อนเล่น
อ่อนอ่อน
ตะกี้ก็เล่นตะอ้อมเนี่ยบ่หานขึ้นดอกกำลังมาหานขึ้นสองมือเริ่มขึ้น ตะกี้ก็เล่นแต่ข้างใต้
พัฒนาการเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยเด้ เมืองเพิ่นอ่อน เครียดเขาบ่ให้ขึ้นแค่ อะเก็บอะเก็บวะอะเก็บไว้ อะเก็บบ่ เก็บ
สะเดือดสิอาเก็บอาเก็บอาเก็บ อาเก็บเออเก็บ
อะเก็บเบิ้งเก็บเบิ้งอะ
เก็บเก็บ
มือเล้งอย่างไม่ต้องมิวแม่ได้ลูกนะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ตาย
ครับผม
ไปแล้ว
โอ้จุโอ้จุโอ้จุ
ตะกี้ปลูกแม่ไว้ผู้ใดหลังบ้านต้นไม้
ลูกคอย
ลอยไปแล้วมาเล่นมาหอดที่ปั๊บ
<laughs> เหยียบ เหยียบ
ถ้ามีคนมาเล่นมันตามมาเล่นง่าย
เหยียบกองฟางพริกเออนั่นตัวเด็กหน่อยดื้อนั่นแม่ว่าแล้วอย่าดื้อ
กินเอา
ไล่แม่แม่จนแม่แม่หายหมด <laughs> บ่มีคนได้นั่งแก่ ฟางกระจนแตกเบิด ตีเลยค่ะตีเลย ตีเลย ตีเลย
ไปบ่ไปรถบ่เนี่ย
เออว่าอยู่ไปว่าจะกำอยู่นี่ว่าจันแม่ว่า เออ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตามคนไปเลย
เอ้ย
ไปเที่ยวกับแม่แม่
ไปเลยไปขึ้นรถนะแม่แม่ไปเร็วๆ
ล้างมือก็ได้ครับหนึ่งนะเอาห้องน้ำครับผมหน้าห้องน้ำนี่อัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยไปไปกับแม่ตันไป พุ่นพุ่นแม่แม่ที่ไปแล้วโอ้ไปเร็วๆไปส่งแม่แม่เร็ว
บ่ต้องขึ้นเตียง
อย่าไปขึ้นแค่กาแฟให้ทำไมกาแฟ กาแฟนอนอยู่ใต้เตียงคือบ่ให้ ฮะ
หินบ่เนี่ยหานบ่เที่ยงพอบ่ทันได้ขุดลง
มามาพี่มามามาไปส่งแม่แม่มา
ไปไปพุ่นไปพุ่น
มาเร็วมาเร็ว
เตียงไปพุ่น ไปพุ่นไปพุ่นไป
มามาลูกมา
ไป วนแต่เตียง
สิวนขึ้นตะเตียงอยู่บ่เศร้า
ที่โต๊ะ
แล้วมันสิเดอะเดียงดัง
เตียงมันแจ้ง ได้สิรอไป
ไป ไป ไปขึ้นรถคันขาวว่าสั่น ขึ้นคันแดงก็ได้มันแก้วหลายเต็มรถเลยไปนั่งกินไปนำทางเลยเร็ว
มาพี่มาพี่โอ้ยสนใจแต่เตียง
<laughs> ไอ้ขาเตอะสนุก <laughs> สะออนสะออนขา นั่นนั่น
น่ะ
นั่น
ชอบเตียงชอบเตียงแล้ว
นั่น
เอาบวกก่อน
ลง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  แม่แม่ไปแล้วแม่ตันไปแล้วแม่ตันอยู่ยโสนะคะ เอาแม่เอิ่นแล้วไปแม่ เข้าไปเออแม่เรียกแล้วเออโอ้ โอ้ยโยโยโย เฮ้ยวะไปจากไหน แม่แม่นะคะแม่ตันนะคะอยู่ ยโสนะคะ
พุทธชุ่ม
กุดชุมนะคะ เข้าบ้านแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่บ๊ายบาย
เดี๋ยวเก็บอื้อก่อน